ถ้าอยากผอมห้ามกินหลัง 6 โมงเย็น กินยิ่งน้อยยิ่งดี ให้ดื่มน้ำมะนาว 14 วันพุงยุบแน่ เรื่องไหนจริง เรื่องไหนหลอก ทุกคนก็อยากผอมใช่ไหมคะ จริงๆก็มีหลายสูตรเนาะที่มันมีการแชร์กันในอินเทอร์เน็ต วันนี้ค่ะเราจะมารู้กันนะคะว่าอยากลดน้ำหนักเนี่ยมันมีเรื่องไหนจริง หรือว่าเรื่องไหนลวงค่ะ เรามาดูที่สูตรแรกกันนะคะ กินยิ่งน้อยยิ่งดี เพราะว่าจะทำให้เราผอมเร็ว จริงค่ะ ถามว่าคำว่ากินยิ่งน้อยหรือว่าให้กินน้อยมากๆเนี่ยมีไหมต้องบอกว่าในชีวิตจริงคุณหมอก็ทำนะคะ โดยเฉพาะในคนไข้บางคนที่อ้วนมากๆแล้วก็มีอันตราย หรือมีโรคบางอย่างที่จำเป็นต้องลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วเนี่ยจริงๆเราก็ให้นะคะ คือให้เขากินน้อยมากๆ น้อยมากๆในที่นี้คือเท่าไหร่คือต่ำกว่า 1,000 แคลอรี่ต่อวัน แต่ว่าถ้าจะไปทำเองเนี่ยจะต้องบอกนิดนึงว่าจะต้องได้รับการดูแลให้ได้รับสารอาหารที่เพียงพอแล้วก็ครบถ้วนที่สำคัญเราจะใช้เวลาสั้นๆ เพราะว่าพอเขาลดลงมาแล้วปั๊บเนี่ยเราก็จะต้องปรับให้เขามีอาหารเพิ่มขึ้น เพื่อหวังว่าเขาจะสามารถลดน้ำหนักในระยะยาวได้ค่ะเรามาดูสูตรถัดไปนะคะ ถ้าอยากผอมห้ามกินหลัง 6 โมงเย็นรับรองผอมแน่ อันนี้ไม่จริงนะคะ มันมีสูตรโดยเฉพาะคนที่ห้ามกินหลัง 6 โมงเย็นที่เขารู้จักกันในชื่อว่า IF หลักการง่ายๆของคนที่ทำ intermittent fasting หรือว่า IF เราแค่กำหนดระยะเวลาให้เขากินภายใน 8 ชั่วโมง หลังจากนั้นเนี่ยให้อดอาหาร เพราะฉะนั้นวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงใช่ไหมคะ กิน 8 แล้วอดไป 16 จากเดิมที่เขาเคยกิน 3 มื้อเนี่ยเขาจะเหลือแค่ 2 มื้อ น้ำหนักก็จะลดลง แต่สมมุติถ้าเราบอกว่าห้ามกินหลัง 6 โมงเย็น แต่ตื่นเช้ามาปุ๊บกินเลยแล้วก็ซัดเข้าไปเป็นบุฟเฟ่ต์2มื้อ อันนี้คงไม่มีทางผอมจริงไหมคะ เรามาดูสูตรถัดไปนะคะ ให้ดื่มน้ำมะนาว 14 วันพุงยุบแน่ อันนี้ไม่จริงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาว อันนี้อาจจะไม่ผอมนะคะ คงจะผอมแค่ช่วงต้นๆ แล้วหลังจากนั้นก็คงไม่ผอม ที่สำคัญก็คือถึงจะผอมไปแต่จะไม่มีแรงทำงาน เพราะว่ามันจะเพลียมาก พอฟังมาหลายๆสูตรแล้วเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงดีนะ ถ้าเราอยากจะผอม คงไม่มีใครอยากผอม 3 วัน แล้วก็อ้วนอีก 5 วัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการลดน้ำหนักที่ถูกต้องและเหมาะสมก็คือทำอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้เราผอมอยู่ได้ยาวนาน อันที่2เหมาะสมเลือกให้ปริมาณน้อยลง แล้วให้มีความหลากหลาย สิ่งที่สำคัญนอกจากแคลอรี่จะลดลงแล้วต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ ไม่งั้นเนี่ยร่างกายก็จะไม่มีแรง แล้วกล้ามเนื้อก็จะสูญเสียไป การเผาผลาญในระยะยาวก็จะลดลง ซึ่งจะทำให้เราอ้วนกลับขึ้นมาอีกค่ะ